ค่ะกลับมาพบกับแอนนาสุภัสสรสีงามนะคะยังอยู่กับอาจารย์สมศรีชูจงกลนะคะคุยกันถึงเรื่องไพ่ทาโร่นะคะทราบไปแล้วในเรื่องของความหมายไพ่ทั้ง major แล้วก็ minor ก็คือไพ่หลักและไพ่รองแล้วก็ไพ่บุคคลนะคะต่อไปเนี่ยเราก็จะมาทราบว่าคนเกิดทั้ง7วันในเดือนเมษายนเป็นอย่างไรบ้างก่อนที่จะไปเปิดไพ่ในวันต่างๆมาทราบกิจกรรมกันสักนิดหนึ่งค่ะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญท่านมีดำริมอบความรู้สู่ประชาชนผู้ที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะเปิดอบรมนะคะโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญนะคะ ในทุกๆวันจันทร์ที่สำนักงานใหญ่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะเวลา 14 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะสถานที่อยู่หลังพระพลามหาเจษฎาบดินทร์นะคะถนนราชดำเนินกลางตัดกับถนนมหาชัยค่ะมีโลหะปราสาทหนึ่งเดียวในโลกเป็นจุดสังเกตหรือจุดสนใจค่ะอีกที่หนึ่งค่ะที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะเปิดอบรมฟรีโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นทุกๆวันพฤหัสบดี 13:30 น.จนถึง 17 น.นะคะอบรมโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญพร้อมด้วยคณาจารย์ในวิชาโหราศาสตร์ไทยอีกหลายท่านค่ะ ก็แล้วพอวันศุกร์นะคะก็จะมีโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะอบรมโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญนะคะเวลา 14 น.จนถึง 17 น.นะคะในหัวข้อเห็นอย่างไรทายอย่างนั้นนะคะก็อบรมโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญนะคะแล้วก็ทุกวันเสาร์ค่ะมีบรรยายพิเศษฟรีนะคะเวลา 13 น.จนถึง 15 น.นะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญท่านเป็นพิธีกรได้เชิญอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆมาให้ความรู้กันนะคะตั้งแต่เวลา 13 น.จนถึง 15 น.จบแล้วนะคะ 15 น.จนถึง 17 น.เนี่ยอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญนะคะสนใจสอบถามสำรองที่นั่งได้ตามหมายเลขหน้าจอค่ะสถานที่อยู่ข้างวัดโสมนัสราชวรวิหารนะคะใกล้สี่แยกเทวกรรมเลียบคลองผดุงกรุงเกษมค่ะอีกที่หนึ่งค่ะที่โครงการ บางขุนนนท์นะคะก็จะมีอบรมฟรีในทุกๆวันพุธแล้วก็มีอบรมโหราศาสตร์ ภาคการให้ฤกษ์นะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญในวันพุธเวลา 13 น.ถึง 15 น.นะคะเป็นโหราศาสตร์ไทยภาคการให้ฤกษ์นะคะก็ฤกษ์มงคลต่างๆนะคะมีอะไรบ้างต้องดูอะไรเป็นหลักนะคะ ถึงจะให้ฤกษ์ได้นะคะ จบจาก โหราศาสตร์ไทยการให้ฤกษ์แล้วก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นฟรี 15 น.จนถึง 17 น.โดยท่านอาจารย์ดร.พิญโญพงษ์เจริญนะคะสถานที่จากสี่แยกบางขุนนนท์ไปทางหน้าตลาดบางขุนนนท์นะคะปากซอย 2 วัดใหม่ยายแป้นค่ะก็จะเห็นป้ายสมาคมนะคะสำรองที่นั่งได้ตามหมายเลขหน้าจอนะคะก็ สะดวกวันไหนว่างวันไหนนะคะก็แวะชมได้นะคะสมาคมยินดีต้อนรับค่ะ คราวนี้มาเปิดไพ่กันดีกว่านะคะเปิดไพ่กันนะคะเริ่มที่วันอาทิตย์เลยดีกว่าไหมคะอาจารย์เปิดกี่ใบคะเปิดอย่างนี้
ค่ะได้ค่ะอาจารย์ ได้ค่ะได้ค่ะ 5ใบดีไหมคะ
5ใบนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
5ใบนี้เกินเป็นการเปิดสำหรับการตอบคำถามนะคะ
ค่ะ
ในคนเกิดวันอาทิตย์นะคะก็จะเป็นการงานการเงินเราต้องดูไพ่ว่าไพ่บอกอะไรบ้างในวันอาทิตย์นะคะ ใครจะเป็นผู้จับคะ
อาจารย์แอนนา
แอนนานะคะมือซ้ายหรือ
ได้ค่ะ ค่ะมือซ้ายค่ะค่ะ
โอเคนะคะ 1 2 3 4 5มาแอนนาถือให้ค่ะนะคะเริ่มจากใบแรกค่ะ3ไม้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แบ่งๆกันถือดีกว่าค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
แบ่งๆกันถือนะคะ นะคะ แบ่งๆกันถือนะคะแอนนาขันให้นะคะ3ไม้นะคะแล้วก็8เหรียญนะคะแล้วก็เด็กเหรียญนะคะแล้วก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ เด็กดาบ
เด็กดาบแล้วก็จะเป็นอัศวินถ้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ถามว่าสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้าง
คนวันอาทิตย์ช่วงนี้ก็คือน่าจะมีเรื่องของ การได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะอาจารย์แอนนา
ค่ะ
ค่ะเหมือนดูลู่ทางดูลู่ทางว่าเอ้ยช่วงนี้เขาทำอะไรหรือเราเหมือนเราอยากจะไปทำเหมือนก๊อปปี้เขาเลียนแบบเขาก็ได้
อ๋อนะคะ
นะคะ ได้
ก็มีทั้งไพ่ไม้ไพ่เงินนะคะแล้วก็ยังมีไพ่เหรียญนะคะแล้วก็ไพ่ดาบก็หมายความว่ามีความรู้สึกความอารมณ์อยากจะทำงานนะคะแต่สามไม้เนี่ยก็คงจะต้องรอเวลานิดนึงนะคะเพราะเป็นหอคอย
ค่ะ แต่ไพ่ใบ อันนี้ก็แปลว่าเหมือนยังชะลออยู่
ชะลออยู่นะคะ
ยังดูอยู่ศึกษาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้น นะคะในเดือนเมษาถ้าเรื่องงานก็ต้องแบบ วางแผนดีๆแล้วกันนะคะรอคอยเรื่องการเงินเป็นไงบ้างคะเห็นมีไพ่เหรียญ
ค่ะใช่ค่ะ เรื่อง ก็ถือว่าน่าแต่ก็ยังเหมือนจะลงทุน
นะคะ
เหมือนจะไปลงทุนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องมีความรู้ไปด้วยไปแลก
ค่ะใช่ค่ะ
ใช้เงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะก็ต้องแลกเปลี่ยนความรู้นะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีประตูปิดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ดูลู่ทางดีๆนะคะแล้วก็ศึกษาดีๆก็จะมี่ความรู้ความเข้าใจนะคะต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ ใช ค่ะใช่
พูดถึงเรื่องความรักเป็นไงบ้างคะ
อืมความรักช่วงนี้น่าจะยังไม่โอเคเท่าไร
ยังไม่โอเคนะคะก็
ค่ะ
แอบมองๆกันไปก่อนละกันนะคะไหนๆก็แอบมาแล้วก็แอบต่อไปนะเห็นไพ่ใบนี้ค่ะแอบ
อาใช่ประมาณนั้น <laughs>
<laughs> นะคะไพ่ใบนี้แอบนะแอบมองก็แอบมองต่อไปแต่ไพ่แบบนี้นะคะถ้าถามเรื่องงานปุ๊บน่าจะแบบว่า
อืม
มีไอดอลของตัวเองอ่ะอยากจะเป็นเหมือนเขานะคะเน้นเรื่องงานมากกว่านะคะเรื่องความรักไม่โดดเด่น
ใช่ใช่ค่ะอยากเป็นเหมือนเขาใช่ค่ะค่ะความรักไม่โดดเด่น
การงานการเงินความรักโชคลาภเป็นไงบ้างคะ
อา โชคลาภก็ถามว่าพอมีไหมแต่ว่ายังไม่ค่อยกล้าลงทุนมากกว่าอาจจะซื้อแต่ซื้อไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ค่ะ
นะคะ นะคะ เพราะว่าถ้าจะดูจากดูแล้วดูจากประตูแล้วก็ประตูปิดซะมากกว่าแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไพ่ยังไม่เด็ดขาดหมายความว่า ยังตัดสินใจอะไรไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าถามเรื่อง
ใช่เหมือนรอจังหวะรอเวลานะอาจารย์เนี้ยรอจังหวะรอเวลานะคะได้
รอจังหวะ นะคะก็รอจังหวะไปก่อนนะคะเดือนเมษาเอาแบบน้อยๆแล้วกันนะนะคะ
ค่ะ ค่อยๆดูไปก่อน
ค่อยๆดูไปก่อนนะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ก็
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
โดดเด่นเรื่องงานนะคะแต่ว่าต้องมีลู่ทางการวางแผนอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ใช่ใช่ต้องศึกษาได้ได้
ศึกษา นะคะต่อไป
ค่ะ วันจันทร์
วันจันทร์วันจันทร์ต่อ อาจารย์สมศรีชูเลยก็ได้ค่ะนะ
ได้
จะได้ไวนิดนะ2
ใส่วันจันทร์นี้จะได้เข้าวัดไหมคะ
3 4 5อาจารย์แอนนาช่วยถือนะคะโอ้ยไพ่จบไม่สวยเลย
อืมแต่ไพ่เริ่มต้นสวยมากเลย
ไพ่เริ่มต้นสวยมาก
ค่ะ น่าจะโดดเด่นในเรื่องของงาน
มีไพ่นะคะ
ค่ะ
ไฮโลแพนนะคะไพ่สังฆราช1นะคะแล้วก็เป็นอัศวินเหรียญนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นไพ่สเตรงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นไพ่8ถ้วยแล้วก็ตามด้วย3ดาบนะคะก็จะเห็นลักษณะหน้าไพ่แบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
พี่ จะเห็นหน้าไพ่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
หน้าไพ่อย่างนี้ถ้าถามอย่างเรื่องแรกเลยนะคะ
เริ่มแรกดีนะคะเหมือนว่าจะได้รับโอกาสดีจากผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
เจ้านายผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้รับโอกาสดี นะคะ
แล้วนะคะ มีโอกาสมาได้รับโอกาสนะคะแล้วยังไงต่อคะเรื่องงาน
อืม เออได้เขาเรียกว่าอะไรได้แสดงผลงาน
ค่ะ
นะคะได้แสดงผลงานแต่ว่าพอตอนจบออกมานี่มันเหมือนจะไม่ค่อย happy เท่าไร นะคะใช่
นะคะ ก็ไพ่ก็คงจะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะแต่ว่าคุณเองก็ต้องน่าที่จะลงมือลงแรงเห็นไพ่สเตรงนะคะไพ่สเตรงเนี่ยเป็นไพ่ที่แบบเขาเรียกว่าใช้แรงมากกว่าใช้ความรู้ความสามารถหรือ
ค่ะ ค่ะ อื
ใช้ความคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะลงแรงมากเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนถ้าเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยน่าจะปรับปรุงคือวางแผนให้ดีนะคะไพ่ใบนี้จะได้ทำงานไม่ได้ค่ะ
มค่ะ <chuckles> เครียด
ไพ่ใบนี้จะได้ทำงานไม่ได้คือไพ่สามดาบนะคะไม่ใช่ว่าเราลงแรงอย่างเดียวปุ๊บแล้วงานผลงานออกมาเราก็จะต้องเสียใจเพราะไพ่ใบนี้บอกว่าเราจะต้องเสียอกเสียใจจากคำพูดนะคะเพราะว่าไพ่สามดาบนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไหนๆก็โอกาสมาดีตั้งแต่ต้นแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้ปุ๊บก็ปรับเปลี่ยนได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะมีโอกาสดี ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็นอกจากใช้แรงอย่างเดียวปุ๊บเราก็เปลี่ยนมาใช้การวางแผนมั่งเนาะ
อาได้ๆๆค่ะ
ใช้การวางแผนมั่ง สามดาบจะได้ทำงานไม่ได้ โอ้ถามอย่างนี้ปุ๊บไม่อยากถามเรื่องความรักเลยอะ
<chuckles>
อยากผ่านไปก่อนเลยได้ไหม
ค่ะความรักก็ยังไม่ค่อยเออไม่ค่อยสมหวังค่ะ
นะสำหรับคนวันจันทร์นะคะความรักนี่ผ่านไปก่อนแล้วกันนะคะความรักผ่านไปก่อนนะ
ค่ะคาดหวังไม่ได้เลย
คาดหวังไม่ได้นะเพราะว่าไพ่จบที่3ดาบนี่
ค่ะคาดหวังไม่ได้ ค่ะ
อย่าเพิ่งคาดหวังเลยนะคะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าคุณไม่ทะเลาะกับใครก็น่าจะดีแล้วนะประมาณนี้นะ
อาใช่ใช่ค่ะ เก็บตัวเงียบๆค่ะได้ค่ะ
เก็บตัวเงียบๆนะคะเข้าวัดน่าจะดี
ค่ะไปวัดน่าจะดีค่ะได้
นะคะไปวัดน่าจะดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนดีนะ
ใช่ค่ะ
ความรักการงานและการเงินค่ะการเงิน
การเงินก็ถือว่า
เห็นมีอัศวินเหรียญอยู่ใบหนึ่งนะคะอัศวินเหรียญ
ค่ะ ก็กล้าใช้เงินอยู่ อาจจะมีเรื่องของการซื้อของขวัญให้คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
อาจจะมี เดินทางเสียเงินเดินทางซื้อของไปเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเดินทางไปหาสาวก็ได้นะเห็นมีสาวต้อนรับอยู่
ค่ะ อาได้ ใช่ๆค่ะ
หน้าประตูแต่ประตูปิดนะคะน่าจะเป็นหลังบ้านนะคะไม่คงไม่ใช่หน้าบ้านนะคะแอบไปหาใครเขาก็ต้องระมัดระวังนะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ไปหาเขาเนี่ยก็ ติดต่อข้างหลังอันนี้น่าจะบอกในเรื่องของการลงทุนหรือการที่จะติดต่ออะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่นะจะแบบติดต่อหลังบ้านติดต่อกับแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยให้เขาช่วยให้
ค่ะ แล้วมีของติดไม้ติดมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
ใช่ นะคะน่าจะดีกว่านะอันเนี้ยนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงความรักก็ไม่น่าจะโปร่งใสเนาะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
พบกันหลังบ้านแล้วก็ปิดประตูด้วยนี่แบบระวังเขาจะตีหัวเอานะคะ
หาโอกาสยังไม่ค่อยโอเคอันนี้มันตีท้ายครัวเปล่าไม่ใช่
นะ อย่าไปตีท้ายครัวใครคะนะไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่เอานะคะพูดถึงเรื่องความรักไปแล้วนะคะ
ค่ะ
โชคลาภค่ะอาจารย์
โชคลาภก็ไปถ้าเกิดไปขอกับพระนี่พระส่วนมากก็ไม่ค่อยให้โชคลาภนะ
เขาไม่ให้พระก็ต้องเขาพระจะต้องเตือนมาเลยบอกว่าให้มีสตินะโยมนะประมาณนี้นะพระจะต้องพูดอย่างนี้นะ
<laughs> ใช่ ค่ะ
ก็จะเห็นว่าแต่ว่าถ้าโดดเด่นเนี่ยไพ่5ใบเนี่ยจะมีไพ่การเดินทางเนี่ยอยู่ถึง2ใบถึง3ใบเพราะฉะนั้นเจ้าเดือนนี้ก็มีโอกาสเดินทา
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเดินทาง
ง ก็ใช้จ่ายเยอะนะคะบางคนอาจจะเดินทางจากบ้านไปแบบบ้านอยู่สบายสบายไม่ชอบอ่ะชอบเดินทางไปหาความลำบากนะคะลำบากจริงๆนะคะเพราะหน้านี้เป็นหน้าร้อนแล้วก็ร้อนมากด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> อาใช่ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นอะไรอีกอ่ะน่าจะการเงินการงานความรักโชคลาภไม่น่านะโชคลาภ
น่าจะได้โชคลาภน่าจะได้แรงตัวเองมากกว่าค่ะได้
โชคลาภนะเห็นไพ่3ดาบแล้วก็ไม่กล้าฟันธงเรื่องโชคลาภเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ <laughs> ใช่ผิดหวัง
ผิดหวังนะมันคือไพ่ใบสุดท้ายกับไพ่ใบแรกมีผลมากไหมคะอาจารย์
ใช่ก็มีผลนะครั้งแรกเนี่ยมันเริ่มต้นเหมือนดีนะคะเหมือนมีโอกาสดีๆมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแต่บางทีตัวเราอะอาจจะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะทำงานยังไม่ถูกจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้อย่างที่อาจารย์แอนนาบอกที่อาจารย์แอนนาบอก
นะ ใช้แรงมากกว่า ใช้แรงมากกว่าคือบางคนคิดอะไรไม่ออกปุ๊บทำก่อนนะคะแล้วยังไม่ได้คิดยังไม่ได้วางแผนพอยังไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนปุ๊บทำไปปุ๊บมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะเขาถึงบอกว่าใช้แรงอย่างเดียวบางทีมันก็ไม่ใช่สำเร็จเสมอไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าแรงบวกด้วยการคิด
ความคิด
วางแผน
แผนการ
มันก็จะทำให้งานเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ง่ายขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ราบรื่นขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคนวันจันทร์ระวังจะมีเรื่องมีเขาเรียกว่าทะเลาะเบาะแว้งปากเสียงนะแต่แน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องเสียใจในเดือนนี้เพราะไพ่ใบสรุปเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไพ่ใบนี้เป็นไง
มันแปลว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดผิดหวังเสียใจอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคาดหวังไว้แต่ไม่ได้ตามที่คาดหวังค่ะ
นะคะ นะคะก็ระวังคำพูดแล้วก็คนจะทำให้เสียใจอันนี้น้ำตาไหลนะเนี่ย
ได้ ค่ะ ค่ะใช
เพ่ราะฉะนั้นเนี่ย ถูกผู้ใหญ่ตำหนิติติงก็ได้นะคะเพราะเห็นว่า
อาเครียดแล้วทำอะไรไม่ได้ด้วยอืม
เข็มจิ้มตุ๊กตา อย่าไปทางอันนี้ถ้าแบบ
<laughs> แค้นแค้นฝังหุ่น
<laughs> อันนี้แบบ ถ้าเรามองไปทางมืดๆหน่อยก็เขาเรียกพิธีกรรมนะคะแต่ว่าไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีหนึ่งไม่ดีและสองเนี่ยการสื่อสารทางภาพก็จะเห็นว่ามันไม่เป็นผลดีทั้งผู้ทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำนะ
<chuckles> ค่ะ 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 ใช่ แต่เนี้ยคืออันนี้ย้อนมาก็น่าคือสมาธิไปวัดไปทำอะไรให้มันสบายใจมากกว่าที่จะมานั่งเครียดใช่ปล่อยวางใช่ค่ะ
นะปล่อยวาง ปล่อยวางปล่อยวางซะนะคะ
ค่ะ
หรือไม่งั้นอีกทีเดินทางแบบสบายๆชิลๆนะ
อาใช่ๆใช่
ทิ้งเรื่องเครียดไปซะมันก็อาจจะเป็นอะไรได้ที่ดีนะ
ค่ะ
เพราะหนึ่งมีไพ่เดินทางแล้วมีไพ่เหรียญไพ่ที่ใช้เงินแล้วก็มีวัดด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าถามถึงเรื่องบริวารพอดีหันไปเห็นบริวารพอดีเลย บริวารหมอบราบคาบอยู่ข้างขานะคะบริวารดีไหม
ถามว่าแต่บางทีบริวารก็อาจจะใหญ่กว่าเราก็ได้นะ
นะคะบริวารดุนะแต่ว่าถามว่าตัวเองยังมีศักยภาพแล้วม
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ี power ที่จะสยบบริวารได้นะบริวารดุมาก
อืม
นะคะ
อืม
บริวารดุมาก ไพ่ใบนี้สื่อสารว่าคนเนี่ย สยบสิงโตได้นี่ไม่ใช่คนธรรมดานะคะ
ต้องมีความสามารถใช
ต้องมีความสามารถนะคะต้องมีความสามารถ
่ แต่บางทีก็ต้องใช้คำหวานนะคะอาจารย์
นะคะ
คำหวาน
บางทีอย่าใช้แรงมากนะคะอีกวันหนึ่งค่ะขอเป็นวันอังคารเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันอังคารแอนนาจับเลย
ค่ะ
1 2 3 4 5อันนี้เป็น Magician นะแล้วก็1เหรียญว้าว
อา
คนวันอังคารไพ่ใบแรก
อันนี้ได้ Emperor ค่ะ
ใบแรก Emperor นะคะใบที่2 7ไม้ใบที่3 Temperance แล้วก็ใบที่4 Magician แล้วก็ใบที่5เป็น1เหรียญนะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยหลากหลายนะ ไพ่หมอดูขึ้นไพ่ Emperor บ่งบอกว่ายังไงคะสำหรับคนวันอังคารถามเรื่องการงาน
การงานของคนวันอังคารช่วงนี้อาจจะได้รับมอบหมายงานจากผู้ใหญ่ซึ่งเป็นงานที่ยากนะคะอาจารย์
ค่ะ
นะเป็นงานที่ยากมากเขาเรียกอะไรงานหินเลย
งานหิน
นะคะเป็นงานหินเลยได้รับมอบหมายงานมา
งานหิน 7 ไม้นะคะ
ค่ะเป็นงานหินนะคะแต่ว่าเป็นอะไรที่เขาสามารถที่จะแสดงศักยภาพได้เพราะเขามี Magician นะคะ สิ่งที่
งานที่ไม่ถนัดสามารถทำได้
แต่เขาสามารถทำได้
นี่แหละเป็น keyword ของ Magician นะแล้วไพ่จบดีมากไพ่จบด้วย1เหรียญนะคะ
สามารถทำได้ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าสมบูรณ์นะคะ คุณสามารถที่จะไขประตูได้ปัญหาต่างๆที่คนอื่นไขไม่ได้ปุ๊บกุญแจอยู่ในมือคุณ
อา แก้ได้หมดเลย
คุณแก้ได้นะ
แก้ได้หมดเลย
ไพ่ Magician บ่งบอกว่าอะไรที่ไม่ถนัด คุณก็ทำได้
ค่ะ
คนอื่นทำไม่ได้คุณก็ทำได้นะ
ใช่ๆค่ะ
อันนี้น่าจะ เป็นอะไรที่พรสวรรค์บวกพรแสวง
ค่ะใช่ค่ะมีความสามารถได้
ถือว่าดีนะคะ นะการงานไปแล้วถือว่าดีนะคะ
ค่ะ
งานยากงานเหนื่อยงานหนักเนี่ย ทำได้ทำสำเร็จและอย่างได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งด้วยสิเพราะไพ่จบดี่มากไพ่สวยมากนะคะต่อไปการเงินนะคะ
ใช ใช่ค่ะใช่ การเงินก็ถือว่าดีมากนะคะอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์นะคะ
กินใช้แต่รู้สึกคนนี้เขาก็ไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไรนะ
นะ อืม
มุ่งในเรื่องของการงานมากกว่า
อ่า
ได้
แล้วความรักดีไหมคะ
ความรักก็ถือว่าโอเคก็เจอคนถูกใจ
เจอคนถูกใจนะ
เจอคนถูกใจนะคะได้
เราถูกใจแต่เขาจะถูกใจเราไหมนะ <laughs> การเงินความรักโชคลาภอะโชคลาภโชคลาภ
<laughs> อีกเรื่องหนึ่ง <chuckles> ค่ะ โชคลาภก็น่าจะมีโอกาสดีๆมานะคะแต่ถามว่า
อืม
อันนี้มันแปลว่าปาฏิหาริย์นะอาจารย์
อ่า
คือคาดหวังไว้นิดหนึ่งอาจจะได้เยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่นะคะ เหนือความคาดหมายค่ะเพราะฉะนั้นคุณคาดหมายอะไรไว้บางทีมันอาจจะตรงกันข้ามก็ได้นะหรือว่าสิ่งที่คุณไม่ได้คิดคุณอาจจะได้ไอ้สิ่งที่คุณคิดไว้คุณไม่ได้มันแบบกลับตาลปัตรได้แต่ก็ถือว่ามีโชคมีลาภนะคะสำหรับคนวันอังคารแล้วก็เรื่องการงานการเงินความรักนี่ก็โอเคถือว่าดีนะสรุปว่าดีนะคะแต่ว่าหินหน่อยแค่นั้นเองนะคะ
อาเหนือความคาดหมายใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ ค่ะใช่ ค่ะมีโชคมีลาภใช่ ค่ะถือว่าดีเลยค่ะ ค่ะใช่
เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวมาติดตามชมช่วงต่อไปค่ะ
ค่ะ